ก็คือถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองแนะนำให้เป็นถั่วเหลืองอินทรีย์นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นกระบวนการหมักก็ตาม ไหนๆเราก็ทำเองแล้วเราก็ ใช้ถั่วเหลืองอินทรีย์ซะหน่อยครูสาวเวิร์กช็อปตรงนี้มา จะ10 รอบแล้ว10 กว่ารอบเลยเกี่ยวกับถั่วเหลืองครูสาจะไม่พูดถึงการเลือกถั่วเหลืองแล้ว นะคะ ครูสาจะพูดแค่สั้นๆนิดเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากคุณมาซื้อที่ที่ Thamturakit ถั่วเหลืองปลอดภัยแน่นอนนะคะส่วนอย่างอื่นเราไม่พูดละ เพราะว่าพูดมาเยอะละไปดูไลฟ์เก่าๆเอานะคะ วัตถุดิบที่สำคัญในการที่จะให้เกิดเทมเป้นะคะ นั่นก็คือตัวเชื้อราที่ชื่อว่าไลโซปัสนะคะตัวเชื้อราไลโซปัสเราไม่สามารถที่จะทำเองได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีจุลินทรีย์ปนเปื้อน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเหมือนแป้งมัน อันนี้เนี่ยจะต้องสั่งมา ครูสาสั่งมาจากมหาลัยเชียงใหม่ ส่วนท่านที่ นั่งอยู่ณที่นี้ เดี๋ยวกลับไปนะคะกลับไปดูไลฟ์ แล้วก็ไปดูคอมเมนต์เดี๋ยวครูสาจะใส่ที่อยู่ที่สั่งไว้ให้ มีขนาดทดลอง150 บาทเองค่ะใช้ได้หลายครั้ง100 กรัม150 บาท ใช้ได้เป็น10 ครั้งเลยค่ะนะคะเพราะว่า1 กิโลถั่วเหลืองแบบเนี้ย1 กิโลอ่ะใช้แค่10 กรัมเอง5 กรัมถึง10 กรัมนะคะ ส่วนวิธีทำทั้งหมด ตั้งใจฟังไปก่อนและเดี๋ยวมาหัดห่อกันนะคะและ วิธีทำอย่างละเอียดเดี๋ยวครูสาจะเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์ในไลฟ์ของวันนี้ดีไหมคะนะคะจะได้ไม่ต้องจดกันนะคะเพราะว่าขั้นตอนมีไม่เยอะเลย นะคะ ขั้นที่1ถั่วเหลือง วงเล็บ ที่เชื่อถือได้นะคะ ถั่วเหลืองที่เชื่อถือได้ ล้างให้สะอาด นะคะ แล้วเอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำเดี๋ยวจะชอบเดินน่ะชอบอยากให้ดูใกล้ๆเวลาเราทำเต้าหู้เนี่ยเราแช่แค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำเทมเป้แช่บูดเลยคุณ2 วัน กลิ่นก็จะประมาณนี้เสียดายทางบ้านไม่เห็น
โอ้ย
ใกล้ชิด
ขอบคุณนะคะให้คนทางบ้านดูก่อนเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้ ทางบ้านดูก่อน
ดูหน้าตานี่แบบไม่น่าจะใช้ได้เลยเนี่ย
กลิ่นเป็นไง
อันนี้ให้คนทางบ้านดูเพราะว่าอย่าตกใจถ้าแบบแช่2
เห็นไหมคะหลาก
วันแล้วหน้าตาแบบนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยราคาให้เห็นชัดๆว่าให้หน้าตาแบบนี้นี่แหละ นะคะ
แช่น้ำดื่มธรรมดานี่แหละค่ะเป็นไงคะกลิ่น
ไม่ โหกลิ่น อยาก
บูดมากเลย
กลิ่นเหมือนไม่น่ามาทำอะไรแล้ว
กินบูดเน่าตลบอบอวน เมื่อกี้ทานเทมเป้ครูสาไปเป็นไงอร่อยไม่น่าเชื่อนะมันมาจากของบูดๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวไลโซปัสจะจัดการเขาไปหมดค่ะ เขาจะจัดการเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีไปหมด
อ๋อ เขาจะมาจัดการ
ใช่เนี่ยค่ะไม่น่าเชื่อที่เราทานไปอร่อยอร่อยเมื่อเช้า
ว้าว
มันคือมาจากตัวนี้นะคะ2 วัน 48 ชั่วโมง
อืม
นะคะกลับที่เดิมก่อน วันนี้ใส่เสื้อผิดไม่ได้ใส่กางเกงมาต้องพกกันตัวนี้ นะคะ เมื่อครบ2 วันแล้วนะคะ เมื่อครบ2 วันแล้วเนี่ย เราจะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เอาตัวนี้ เทน้ำทิ้งไป ล้างน้ำให้สะอาด และ เปลือกภายนอกเนี่ยเราไม่ใช้ นะคะ เปลือกภายนอกเราไม่ใช้เราแกะออกงานหนักไหม แกะทุกเม็ดงานหนักไหม พอสมควรเลยแหละคุณลองคิดดูครูขายเทมเป้อาทิตย์ละ10 กว่ากิโลถั่วเหลือง10 กว่ากิโลแช่ออกมาแล้วได้เกือบ30 กิโล กี่ แสนเม็ด กี่หมื่นเม็ดแล้วต้องแกะทีละอันทีละอันทีละอันเนี่ย หนักหนาสาหัสอยู่หนักหนาสาหัสนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่เห็นเทมเป้เกลือในตลาดใช่ไหม เอามือขยำก็คันโอ้โหคุณเคยละ ไม่รู้จะทำยังไงแรกๆก่อนที่จะมาทำขายเนาะ ทีละเม็ด แกะทีละเม็ดแกะทีละเม็ดอย่างเงี้ย คนงานที่บ้านเขาเป็นคนพม่า เพ่ เลิกเหอะเลิกเหอะอย่าขายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเพ่ <laughs> เนาะ เขาไม่ไหวกับการแกะแบบคันเล็บก็คันคันมือก็
มันมีผลกับการทำให้คันเหรอคะไอ้เจ้าตัวเปลือกถั่วเหลืองอ๋อลาบู
มันเป็นลาไง มันบูดไง
ค่ะ
นะ ภูษาก็ทำไงอ่ะคนงานก็ไม่แกะให้ตัวเองก็ไม่ไหวอ่ะแกะเทมเป้ไม่ต้องทำอาชีพอื่นเลยคุณ
ใช้บี้เบอร์อะไรเงี้ยใช้บี้ไถ
แต่อยากขาย
ได้ไหมคะ อ่า
ก็เลยคิดค้นหาวิธีใหม่ยังไงฉันก็จะขายให้ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าฉันกินน่ะแค่โลเดียวอ่ะมันไม่หนำใจฉันต้องให้เพื่อนฉันกินด้วยนะคะก็เลยนึกถึงสมัยเด็กๆเวลาเราทำมะยมเชื่อมเราจะเอามะยมใส่กระด้งใช่ไหมแล้วก็เอาเขียงคลึง
อืม
ให้นิ่ม ก็เลยเอ๊ะถั่วมันทำได้หรือเปล่าเนาะ ครูสาก็เลย ลองดูนะคะ เอาถั่วที่แช่น้ำอิ่มแล้วอันนี้ล้างแล้วนะ ใส่ลงบนกระดาน บด
เข้าไปดูใกล้ๆได้นะคะ
มาดูได้ค่ะ มาดูได้ค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะ
เป็นไง
โอ้ย
เป็นไง
perfect
เป็นไง เส้นผมบางภูเขาเลิศไหมเลิศไหม
เลิศค่ะ
เพราะ เรา คน กลุ่มคนที่กินอาหารอินทรีย์ ไม่พึ่งสารเคมีเราจะไม่ใช้ถั่วซีก เพราะถั่วอินทรีย์หาถั่วซีกยากมาก ที่มีอยู่ขายในท้องตลาดครูสาก็ไม่มั่นใจ เพราะครูสามั่นใจถั่วจากสีฐานยโสธรเท่านั้น
ค่ะ
ก็เลยมันเป็นเต็มเมล็ดน่ะจะทำยังไงอ่ะต้องเอาเปลือกออก เห็นไหมคะหมดไหม
หมดค่ะ
หมดไปเลยแค่นี้เอง นับดูสิกี่ร้อยเม็ดใช้เวลากี่วิ
โอ้
แล้วก็ปาดลง
อีกสักทีได้ไหมคะไหนไหนไหนดูใกล้ๆสักที
นะคะ ให้ดูอีกทีให้ดูอีกที
อ่ะดูอีกทีดูอีก
ให้ดูอีกที
ลองแบบทีละเม็ดด้วยไหม
จริงๆแล้วเนี่ย
เทียบกัน
ไม่อันเนี้ย พิมพ์กดเต้าหู้มาเวิร์กช็อปเพื่อความสวยงามแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ได้นะ
ไหนคะ
ไม้กระดาน
อืม
อะไรที่มันคลึงกันได้ใช่ไหมคะแบบคลึง
ไม้กระดานสองแผ่นก็ได้
ยียีออกมา
นะคะ
ค่ะ
ว่า
แล้วมันไม่บี้เละเทะใช่ไหมคะอ๋อเพราะมันเนื้อมันค่อนข้าง จะ
มันยังไม่ต้ม
คงตัวอยู่
ยังไม่ต้มเขาก็จะแบบไม่นี่หรอกออกแต่ว่าเปื่อย้
โอ ค่ะ
โอ้ย
เป็นไง นะ อันนี้มองไม่ชัดเดี๋ยวบี้อันเล็กๆให้ดูเห็นไหมคะ บด ถึงบอกในไลฟ์ไปว่าเมื่อวานนะ บอกว่าต้องดูนะคลิปนี้
ค่ะ
มีเทคนิคการทำเทมเป้ คุณจะได้กลับไปทำเองที่บ้านไม่เหนื่อยแรง
แบบไม่เหนื่อยแรง ในการแกะ
คุณลองคิดดูนะเนี่ย
โอ้มาแกะ
อย่างเงี้ย
อันไม่ไหว
เนี่ยอย่างเงี้ยไหวไหมพออย่างนี้เสร็จแล้วนะต้องบี้มันแตกสองซีกด้วยเนี่ย มุมเล็บ คันไม่เหลือเลยอ่ะ
อย่าลืมว่านี่คืออะไรนะถั่วที่แช่มา2 วัน
2 วัน
จะมีความ หน้าตาบูดอย่างนี้ไม่น่าจับเท่าไหร่ด้วย
ไม่น่าดมด้วยอ่ะให้ดูอีกทีให้ดูอีกที
ไม่น่าดมด้วย
อ่าดูอีกทีคะ
นะคะ เอาไม้กระดาน2 แผ่นหรือเอาเขียงก็ได้ค่ะ
อ๋อเขียงก็ได้
เขียงก็ได้เขียงนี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 ้
อืม
ขอยืมจานหน่อย
อืม
เขียงนี้
ค่ะ
เอาอะไรที่สากๆลื่นๆไม่ได้นะเขียงก็ได้
อ๋อ ค่ะ หมุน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 
คือโต๊ะมันขาไม่ดีโต๊ะมันโยก
ใช่ใช่ ใช่
เห็นไหมคะ
ค่ะ โอ้ ดีอ่ะ
เห็นไหม
โอ้นี่มันดี
หาวัสดุที่บ้านมาทำได้ไม่ต้องแบบไปหาอะไรมากมายหาอะไรที่แบบมัน
เขียงพลาสติก
เข้าคู่กันแล้วก็ยีออกมา เยี่ยมเลย
งาน
นอกจากเปลือกหลุดแล้วก็ยังเป็นสองซีกอีกเห็นไหมคะ
อ่า เป็น ใช่
เห็นไหมเลิศไหม
เลิศ เลิศ
เลิศไหมวิธีนี้ทำขายได้เลย
คิดเลยว่าโอ้ไปแกะทีละอันค่ะ ชีวิต
ทุกคุณ แบบ
เนาะ
ชีวิตรันทดมากเลยอะทีละอันน่ะ เนี่ยค่ะบี้ไป ใช้แรงได้เลย
อืม
เพราะว่ายังไงเนี่ย ถั่วเมื่อเขาเป็นสองซีกแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบติดไม้กระดานแล้วเขาก็จะไม่ค่อยไปไหนเห็นไหมคะ 100% เลย แค่นี้เองก็กลายเป็นสองซีก